สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ หน่วย ครอบครัวอุ่นรัก ในระดับชั้นอนุบาลสองค่ะ หน่วย ครอบครัวอุ่นรัก เรื่องที่หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวค่ะ เด็กๆ คะ ครูอ้อมมีเพลงบ้านของฉันมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มรับฟังกันเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เพลงได้จบไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆ ยังพอจำเนื้อหาของเพลงได้ไหมคะ ว่าเพลงนี้ร้องเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ้อมก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัว ว่าครอบครัวของเรามีใครกันบ้าง แล้วครอบครัวเด็กๆล่ะคะ มีกี่คน อยู่กับใครบ้างคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวจะประกอบไปด้วย คุณพ่อ คุณแม่ ลูก คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณป้า คุณน้า คุณอา พี่ น้อง เราจะอยู่รวมกันนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ เขาจะเรียกว่าครอบครัวใหญ่ค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาดูครอบครัวเล็กกันบ้างค่ะ ครอบครัวเล็กก็จะประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูกนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมกันเลยค่ะ หนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน้าที่หนึ่ง คำสั่ง ร้องเพลงและระบายสีในช่องสี่เหลี่ยม ของภาพสมาชิกครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่ หลังจากที่เด็กๆได้ร้องเพลงครอบครัวไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แบบฝึกหัดของครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ